สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้มาเลาะป่าเห็ดเก่าเด้อพี่น้องครับ มาที่อำเภอโขงเจียมเนาะครับเนาะ เบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม พิกัดกะพี่น้องคันฮู้กะเงียบๆไว้ครับ พิกัดเฮามื้อนี้เฮาบ่ขอแจ้งเนาะครับเนาะ แต่ว่ากะเบิ่งแต่พระอาทิตย์ขึ้นก่อนหมู่กะแม่นแล้วครับ พิกัดบอกแค่นี้เด้อครับผม มันก็เป็นน้ำโขงครับผม มื้อนี้เฮาเข้ามาป่าเนาะครับเนาะ หมานสองหมู่เด้อพี่น้อง จึงได้เปิดคลิปครับ เบิ่งสองหมู่เต็มตา <laughs> สองหมู่เต็มตา นำสาวสกลอีก สิเป็นจังได๋บ่ฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไปรอติดตามรับชมนำสาวสกลนำเด้อครับ เพราะว่าเฮาแยกกันไปตอนนี้นะครับเนาะ ไปครับ ไปลุ้นมันๆนำกันเด้อครับผม เห็ดเดือน 12 สองหมู่เต็มตาพี่น้องเอ้ย เคยมีบ่บัดนี้ หนักแล้ว หนักแล้วปีนี้ อุ้ย อาการเห็ดปีนี้ออกคักครับ ออกเดือน 12 จะได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนำครับผม ช่วงนี้เพจเฟซบุ๊กก็ลงคลิปไปบ่าวโจก็ติดแดงตลอดเลย บ่ฮู้ว่าเกิดจากอิหยังเนาะครับ ลงคลิปสั้นคลิปยาวไปก็ติดแดง ต้องได้ไล่ลบคลิปคือเก่าครับผม ทั้งที่เป็นคลิปเก็บเห็ดคือเก่า คือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำก็บ่ติด แต่บ่าวโจหั่นติดแดง จะเป็นจังได๋ เดี๋ยวก็ลงรูปลงหยังเบิ่งให้พี่น้องห่างๆก็เด้อครับ ได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนำครับผม ไปครับ ไปแข่งมัน เผิ้งขาลาย เมื่อวานบ่ได้มาเยี่ยมมายามเลย บานเบิดแล้ว ไปครับ เอา สาว
เห็นอยู่บ่เลย
เอาก่อนเนาะ สองดอกครับ เอา จุ่ม
แม่นบ่
เหยียบได้เนี่ย แต่จะมา
เห็นแล้ว ไปเลยค่ะ โอ้ย เห็ดปานนั้น
ตัวจะปิดไว้ใหญ่อยู่บ่
เจ้านั่นละ ข่อยให้เจ้าได้ ใหญ่แล้ว ไป
ครับผม นี่พี่น้อง มาอีกแล้ว สาวสกลบ่ได้ยินกันเลย ป่ามันใหญ่ พี่ดอกนี้ บ่าวโจพาเปิดเข้าไปเบิ่ง พี่น้อง พี่ดอกหนึ่งครับ นี่ เผิ้งขาลาย อ้าว มันหมานอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ข้างในพี่น้อง พี่ครับ มันป่าพี่น้อง ไปครับ เหลือดอกเดียว แสดงว่าเขารู้จักแล้ว มีกินได้ เขาเก็บนำแล้ว
ข่อยเสยเพิ่นได้นี่ บ่เห็นเพิ่นอยู่ในป่า
ดอกน้อยลงแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ส่งท้าย
ฝน ฝนบ่มาแล้ว
เดือน 12 ดอกก็น้อย อุ้ย ทับเลย ตะกร้าทับเต็มๆเลย
ใช่
นี่แหละ
โอ้ย นี่เลย โอ้ย เอาไปอีกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะทับเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อ
เด่นเลย
เชื่อ
แต่ได้ไหม เห็ดละโงกขาวเดือน 12 ดอกแรกของปีนี้เนาะ ของเดือนนี้ครับ เดือน 12 เอ้า คือตะกี้เห็ดละโงกขาวเนาะวันนี้ ไปครับ ขา จื่อบ่ได้หลายหม่องอยู่ เอา อุ้ย ของทั้งหมด สอง กอนะ กอแดง ดอกต้นเคิงบักใหญ่เลย พี่ใส่แล้ว เอาอยู่ไหน เดี๋ยวเพิ่นอยู่ข้างใน เอาเก็บ
ไม่มั่นคงเท่าไหร่ เห็ดอึบ่นี่ดอกเนาะ โอ้
ดอกเดียว แต่งเอาไว้ งาม หัวดำๆ เดี๋ยวปูนคืนเลย
งามอยู่เด้นี่
สามดอก สามจุ่ม กับหนึ่งอะ
รุ่นนี้แหละมันงามนี่ โอ้ย สมบูรณ์ค่ะ
สาวลุยเลย เห็ดออกตะพังหวยมาดิ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ พู้นพี่น้อง เข้าไปทางในเด้อครับ สาวสกลพาเข้าไปพู้น เข้าได้ผู้เดียวสองนี่ เอาตะกร้าสาวสกล
ออกหลายมื้อแล้วนี่นะ
เอาถุงบ่าวเอาหมดแล้ว บ่ได้ซองมาทางนี้
โอ้ย เน่า เราจะเน่า
ฮะ
เน่า
เน่าบ่
เสียถิ่มเบิดเลยกองเลย
โอ้ย กองอยู่หลุมเพิ่งหลาย โอ้ย ยาวต่อเข้ามาเลยครับ
ออกข้างห้วยเนาะ
มันแข็งอยู่เนาะ เนี่ยยังไข่อยู่นี่ ทางบ่าวจะต่อกัน ทางนี้แดงอย่างนี้
ได้บ่ได้นี่ บ่ดอกเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อมัน แต่ถ้าเอาก็ได้ โอ้ ได้อยู่เด้นี่เนาะ
ได้อยู่แล้ว คันหลังมันแข็งแกงได้เบิดเลย
บ่ ตัวนี้หันมันอันนี้แล้วนี่
โอ้ มันเป็นละ เอ้า ยังได้อยู่ พอได้แกง
นี่แดง
พูดข้างหน้า <laughs> ผมที่ผมเขากำ นั่น ใต้กุ้งไหมไป เออ เหมือนเห็ดแดงครับ แดงคาลาย อยู่นำกันเลย มันเป็นบ่าวโจ้ไปลงข้างห้วย มันเอาแต่อยู่เทิงกระเต็มกระเป๋าเลย
ผิด จุ่มเลย
สั่นสั่นเลย
ก็สิบ่ได้อยู่นี่เนาะ ได้อยู่บ่
บ่ได้
เป็นล่าบ่เอา
เป็นล่า ให้มันเป็นเสือจ้ะ มันตัวใดๆ จังเอา
มีดอกหน่อยเต็มเลย
ให้เปื่อยนะดอกมัน
ฮะ
เปื่อยบ่ เผิ้งแดงขาลายครับ โอ้ย มามื้อนี้บ่พ้อ มามื้อนี้บานเลย เสียดายพี่น้อง แต่ว่ายังแกงได้อยู่ครับ พี่ทอง อีกสองดอกครับ โอ้ย เสียดายเด้ ไปครับ ไปมันๆ นำกันอีก ก็กำครับ โอ้ย ดอกนี่ยังได้อยู่ ปอตอนจูมนี่ อุ้ย พุ้น หนึ่งเอาใหม่แม่นเบิดพุ้น พี่จูมเพิ่นพี่น้อง ยังเหลือจูมให้อยู่
เห็ดงามเลยเนาะ
จ้ะ ซุมเพิ่นบานแฮงสิจูมใหญ่เนาะ ไปครับ เอามาพ้อเห็ดเผิ้งไข่ครับอันนี้ อู้ จูมหน่อยมันก็มีระวังนะ นั่น
เนาะ
ไปครับ เอาสาว เอาเผิ้งไข่ครับ พุ้นจุ่มนี่ อู้ ท้องจนอยากเหลืองแน่แล้วเนาะ ยังแกงได้อยู่เด้อครับ เก็บมาแกง
มันบ่ได้เสียเนี่ย มันยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ แต่ว่าท้องมันเหลือง มามื้อนั้นบ่เห็นเนาะ มื้อวาน มื้อก่อน มื้อวานนี้บ่ได้มาครับ ไปครับผม มันมานำกันเรื่อยๆ สาว ได้บ่
บ่
อ่อนบ่
ดอกเดียวนี่เนาะ
โอ้ เสียดาย
เสียดายแล้ว
บางคนเพิ่นเอาไปแกงนะ มันหายาก เห็ดเดือน 12 หมู่แง่งเลยพี่น้อง
อีดอกตัวนี้ โอ้
แต่ดอก พี่ ย่างลงไปเลยเด้อ แดง แม่มันเป็นจุ่มมันบ่พอ
เน่า เฒ่าเอ้ย คันมื้อวานนี่สิพอดีนี่
เออ ตะคน ทางหน้าเห็นคัก หมู่นี่เห็นเป็นแดงถีบเลย ได้ดอกเดียวนี่ จังแข็งคือมื้อนะไข่ ดอกนี้สิบ่ได้ ไป นำสาวไป ไป นะ บ่ได้ดอก เนี่ยเบิ่งเลย เด้อพี่น้องเด้อ พาโจพาเบิ่งครับ ถ้ามันได้เบิดทันบ่ เอาเมือบ่เบิดครับ พี่น้องพี่ โอ้ย มาเจอจุ่มนี่ จุ่มแล้วมันจัง นี่ เข้าทางนี้ จะเข้าทางหก
ได้ดอก ขาเพิ่นยังอันนี้
บ่ได้ดอกนะ เอา นี่มันจัง นี่นะ
บ่เฒ่าก็บ่พอกันเนาะ
กดลงไป ดอกได้ได้จังเอา เออ ได้อยู่
ได้ตัวนี้ เลือกเอา
มันลังแห้งๆ แม่นคือท้องขาว
บ่แม่น
คือขม
เห็ดขม
อยู่ตรงเขาอีก
แซม
ได้บ่ดอกถึง
ดอกนี้ได้อยู่
ไปครับ ไปเรามาตำเห็ดเผิ้งสะคามครับบัดนี้ อุ้ย ดอกน้อยก็มีเด้อ กำลังงามอยู่เด้อครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ลองจุ่มนี่ เอ้ย
ช่วงนี้ในเพจบ่าวโจก็สิได้เบิ่งแต่รูปเด้อครับ เพราะว่าบ่าวโจลงหยังไปนี่ติดแดงตลอดเลย ลงคลิปเห็ดไป บ่ฮู้ว่าเกิดจากอิหยังเนาะ เอาบ่ลุงบ่
ครับ
จ้ะ มึงดอกน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย จีๆเลย
ลงไปก่อน เอ้ย เบิ่งเฒ่า เฒ่า
เบิ่งจุ่ม เดี๋ยวให้ถ่ายรูปไหม
เบิ่ง เอาดอกออกงาม
ๆ มาสแคปรูปก่อนเด้อพี่น้อง เอาสาว เอา เผิ้งคาม อุ้ย จุ่มนี่ห้าดอกเนาะ ตำ
ม่วนแล้วค่ะ เป็นหยังพุ้นน่ะ
ดอกน้อยเพิ่น แต่คือสิบ่ใหญ่ดอกสาว
เป็นหยัง
เพราะว่าเพิ่นแห้งแล้ว
ฝนสิตกใส่อีกแล้วจ้ะ
ข้างหลังเกือบเหยียบบ่ เห็นอยู่บ่
ใช่นี่ เห็น มันก็ม่วนแล้วว่าจังซี่ แข็งอยู่เด้นี่
ไปครับ เอาจุ่มอยู่ตรงนี้ จุ่มก่อน เอาจุ่มก่อนนั่นแหละ เผิ้งตะขาบงามคัก งามแฮงพี่น้องเอ้ย ไปไหนบ่าวโจบอกว่ามื้ออื่นจะไปหาเห็ด
โอ้ย ขา
อุ้ย ขา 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 อุ้ย ขาบ่แม่นลำตาลคือว่าเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ป้า
โอ้ย โอ้ย สิเก็บลูก ขาแม่ ใหญ่กว่ามือสาวสกล ใหญ่กว่านิ้วมือสาวสกลอีก ดอกไหนคัก นี่แหละ ดอกไหนขาใหญ่คัก อุ้ย เดี่ยมเข้าไป
โอ้ย
ขา
อะกู
เอานิ้วมือใส่ เบิ่งนิ้วมือ
พี่
ดอกดีที่คักเลย โอ้โห อุ้ย ขา
กระบุม
ขาฝรั่ง
ป้า
คักแต่เห็ด
เอ้ย
คักแล้ว มื้อนี้สองหมู่เต็มตา
ยังดีแล้ว เห็ดบาน มันได้หลายๆ ลูก
มีสองดอกพอดีนี่
สองบ่นี่
สาม
สาม
อุ้ย ขาแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอบุขึ้นมาเนาะ
คักหลาย อันนี้
อันนี้เพิ่นยังบ่เต็มที่ปานใดเด้นี่
มีดอกน้อยอยู่จักสาว
นี่ พุ่นดอกน้อยเต็มเลย แล้วพุ่นน่ะ
ไปครับ พี่น้อง บ่าวโจย่างแยกออกจากสาวสกลมา พ้อเห็ดเผิ้งคามอีกหมู่หนึ่งครับ เก็บไปก่อนจั่งให้สาวสกลตัดขาทำก้นครับ เพราะว่ามีดบ่าวโจบ่ได้ถือมานำ ลืม อุ้ย ขา เผิ้งคามครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ตาน้อยบ่าวโจ ยังแกงได้อยู่เด้อครับนี่ เห็นว่าเพิ่นถึกหนอนกินได้นี่ ตัวใดเน่าเฒ่าแฮงเฮาก็สิบ่เอาเนาะครับ นี่ ดอกนี้ก็ยังได้อยู่ครับ สวยเลยครับ ไปพี่น้องไป มันๆ นำบ่าวโจอีกครับ ไปพระเอกบ่พ้อนางเอกเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เบิ่ง สิบินเบิดละ
สิบินเบิดละ เบิ่งพุ้น อุ้ย แต่ก็ยังเอาไปแกงได้เนาะสาวเนาะ พุ้น ทุ่มให้แข็งก็มีอยู่ครับ เออ พุ้น ไปตำเอาเพิ่นอีก เพิ่นไปตำเอาหมู่เดียวเนาะ เต็มตา ไปเด้อสาวเด้อ
แข็งแฮงเลย
แข็ง เอาได้ เอาได้
ตามมาบ่
แข็ง อึ๊บ
จนสิบินไปละพี่น้อง
อ่ะ เก็บมา
ระวังเหยียบดอกหน่อยเด้อ ตะปอ
ถึงได้จะว่าบ่กล้าย่าง มีดอกหน่อยหลายอยู่เด้อพี่น้อง ถ่ายไกลๆ เอา
ป๊าด
ขา
จ้ะ
ใส่ปิดหน้า <laughs> เห็ดตุจานเขา
ยังแข็งอยู่เด้
ได้ แกงได้ เขาจะเป็นสไตล์เดียวกับเห็ดตับเต่าอะ
ป๊าด
ดอกจนสิบิน งาขึ้นแต่ก็แข็ง
เบิ่ง
อุ้ย จังใดบัดนี้ หาถุงด่วน หาถุงด่วนเลยเนี่ย เฮ้ย นะครับ
ดอกน้อยก็ยังหลายอยู่เด้อบ่าว
นี่หัวน้อยๆ นี่ๆ มันก็หลายอยู่
แม่นอยู่จ้ะ
แนวนี้ยังไข่นี่เนาะ
จ้ะ
พอดีงามอยู่เด้ครับ พี่ อันนี้ก็จุ่มๆ ไปก็ยังมีอยู่
จังได๋ต่อล่ะ
เก็บใส่ก่อนดีกว่า
แม่นบ่
จ้ะ คันสิบ่ก็เสียดายเนาะ เพิ่นยังงามอยู่เนาะ
แม่น
เห็นว่าเพิ่นสิบิน เพิ่นก็ยังแกงได้อยู่เด้อครับ เห็ดเดือน 12 เนาะพี่น้อง บ่เอาสิเฮ็ดจังได๋
อย่าวางเหยียบเด้อ
เห็นอยู่ครับ
สิเฮ็ดจังได๋ล่ะนี่
ขอดเสื้อขึ้นมาอีกแล้ว
อันนี้วางได้อยู่บ่ วางไปก่อนเนาะ
บ่คือเห็ดปวกหรอกมั้ง
เห็ดปวกนี่นี่ดีแล้วจ้ะ ป๊าด คือสิบิน
กับหลังหัน หลังหัน
เด้อกระต่ายจ้ะ
ถึงๆ ค่อยก็พอแล้ว
มันสิกระต่ายไปเด้อ
บ่ทันได้ พี่น้อง ถ้าพี่น้องหันจนวิ่งแล้วมาจัก เอาหมู่นี้ก่อน เอาตัวใดก่อน หมู่นี้
ป๊าด ไปทางใดแล้วเนาะ
งัดเหงาเลย งัดเหงาเลย
อุ้ย อย่าฟ้าว กำลังขึ้น
แต่ขึ้นไปฮอดปลายเผิ้งเทียนจะได้พี่น้อง
แม่นอยู่ อุ้ย
เผิ้งเทียนก็สิออกคือกันบ่จัก
จักเพิ่นจะเป็นว่าอยู่ว่าตอนนั้น
เผิ้งเทียนออกแฮงม่วนแล้ว <laughs> นี่เห็ดเดือน 12 นี่แล้วเขาเอิ้นเห็ดเดือน 12 สองหมู่เต็มตาของแท้พี่น้องเอ้ย ถ้าสกลแฮงหมู่เดียวซ้ำเต็มเลย ตัด ว่ามันเห็ดเผิ้งตับเต่าเฮ้ย อุ้ย
ได้อยู่เด้นี่
พอจุ่มเพิ่นสิบ่จุ่มซ้ำกำปั้นมื้อนี้
ไป
ไปครับผม มันๆ นำกันอีกเด้อครับ